สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับ แบ่งปันเคล็ดลับพระเครื่องจบครบใน สี่ นาที วันนี้เสนอหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สองสี่เก้าเจ็ด พิมพ์กรรมการ เอกลักษณ์ของพิมพ์กรรมการพี่น้องจำไว้เลย หน้าผากขีด ตาขีด แก้มขีด ริ้วจีวรซ้ายขีด หน้าผากขีด ตาขีด แก้มขีด ริ้วจีวรซ้ายขีดนะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของพิมพ์กรรมการ ลักษณะจุดซ่อนเร้นสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือจะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ จะมีเนื้อเกินบริเวณนี้นี่ครับ เนื้อเกินบริเวณนี้นี่ครับ เนื้อเกินบริเวณนี้ และก็ลักษณะของไหล่นะครับ ไหล่ไหล่ขวาจะสูงกว่าไหล่ซ้ายเล็กน้อย หนานูนใหญ่แล้วมีร่องไหปลาร้าตรงนี้ เห็นไหมครับ ลักษณะของริ้วจีวรเป็นสันเป็นคมนะครับ สังกติหนานูนใหญ่แล้วก็มีอีกเส้นหนึ่ง ร่องนี้แยกกันอย่างชัดเจนมีความคมนะครับ แล้วก็ตรงสังกตินี้ดูดีๆจะมีร่องเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยลงกล้องกันนะพี่น้องครับ ลงกล้องเลยก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ หน้าผากขีด ตาขีด แก้มขีด ริ้วจีวรขีด เห็นไหมครับ มีเนื้อเกินบริเวณนี้ เห็นไหมครับ เนื้อเกิน เห็นไหมครับ เนื้อเกิน นี่ฮะ ชัดนะ ลักษณะของร่องไหปลาร้าตรงนี้เป็นร่อง เห็นไหมครับ สังกติเป็นร่องนิดนึง เห็นไหมครับ สังกติมีลักษณะเป็นร่องนิดนึง แล้วมีมิติการแยกกันอย่างชัดเจนนะครับ มือลักษณะมือตรงนี้เป็นสันเป็นคม เป็นสันเป็นคม แล้วก็เป็นร่องแยก แล้วเป็นรอยควันนะครับ ริ้วนี่ครับ เป็นสันเป็นคม เป็นร่องแยกแล้วก็รอยควันนะครับ เข่าสองข้าง เข่าขวาค่อนข้างกลม เข่าซ้ายลู่ลง เห็นไหมครับ ผิวจะเป็นลักษณะเป็นเกล็ดๆนะครับ เป็นรอยแตกเป็นเกล็ดๆนะครับ บัวคว่ำบัวหงาย ร่องตรงนี้จะตื้นกว่าพิมพ์ใหญ่ แล้วลักษณะของเส้นนี้จะไม่ตรง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่จะโค้งขึ้นแล้วก็เว้าลงนะครับ เรามาดูกันนี่ครับ ลักษณะของการวางแขน ลักษณะของเข่า เข่าขวาหนานูนใหญ่ เข่าซ้ายลู่ลง เห็นไหมครับ ร่องตื้นกว่า เส้นนี่ครับ เป็นลักษณะของเส้นที่โค้งขึ้นแล้วลู่ลงนะครับ ขอบนะครับ จะมีขอบล้นมาจากด้านหลังเล็กน้อยนะครับ ขอบล้นเพราะการกดนะครับ ด้านบนนะครับ จะมีงุ้มลงมาได้ เพราะว่าเวลางัดออกจากแม่พิมพ์จะมีรอยปีร้าวตรงนี้ ถ้าร้าวมากก็จะดันตรงนี้แล้วงุ้มลงมา ทำให้ลักษณะด้านบนเนี่ยงุ้มลงมาได้นะครับ แล้วพอกดนะครับ ก็จะมีลักษณะของขอบล้นมาด้านหน้าเล็กน้อยได้เช่นเดียวกัน นี่ครับ ขอบล้นมางุ้มลง เห็นไหมครับ รอยปีแยกที่คอนะครับ ถือว่าเป็นจุดสำคัญ จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือลักษณะของการงัดออกจากแม่พิมพ์ของฐาน ไม่ว่าจะใช้วัสดุอะไรงัดนะครับ งัดออกมาปุ๊บ มันจะมีรอยฉีก รอยฉีกขาด ถ้าไม่มีรอยฉีกขาดเลย ถือว่าผิดธรรมชาติ เห็นไหมครับ ต้องมีรอยฉีกขาด นี่ครับ ด้านหลังจะเป็นลักษณะหลังทั้งหลังอูมหลังแอ่นนะครับแล้วก็หลังแบบค่อนข้างเรียบแต่โดยปกติการกดอย่างนี้นะครับหลังอูมเกิดจากเนื้อพระมันยังไม่แห้งเท่าไหร่เอ้ยมันยังมันใกล้จะแห้งมันก็กดไม่ลงหลังแอ่นเกิดจากการกดนะครับทำให้บริเวณนี้ค่อนข้างแอ่น นี่ครับ เนื้อพระจะแยกอย่างชัดเจนระหว่างดินกับว่านนะเกษตรว่านจะมีลักษณะเป็นร่องเป็นรูเป็นรอยแยก นี่ครับตรงนี้จะแอ่นแล้วก็ปรากฏลายนิ้วมือนี่ครับ นี่คือธรรมชาติของพระเนื้อว่านบางครั้งตรงนี้ก็จะมีเม็ดแร่ต่างๆนะครับ นี่คือ เนื้อว่านเก้าเจ็ดกรรมการครับหลวงปู่ทวดครับ